สวัสดีครับ วันนี้จะมา พูดเรื่องของการ ออกแบบ Windows Display นะครับ เราจะมาศึกษา Case Study ของ Windows Display ก่อน เนาะว่าเขาออกแบบกันมายังไงบ้างนะครับ แล้วมัน จากตัวอย่างเนี่ยมันมีความน่าสนใจอะไร เราจะได้เอาไปปรับใช้กับ Windows Display ของเราได้นะครับ อย่างแรกเลยก็คือ Windows Display เนี่ยมันเปรียบเสมือน จุดดึงดูดของร้าน นะครับ ปกติร้านเนี่ยเราเห็นอยู่แล้วว่ามันจะต้องใช้กระจกบานใหญ่ๆเพื่อให้เรามองเห็นเข้าไปในร้านเนาะจะได้เห็นว่า ในร้านขายสินค้าอะไรนะครับ การตกแต่งจัดแสงการวางสินค้าบนเชลฟ์หน้าตายังไงบ้าง แต่ มันก็เหมือนคนนะครับที่เวลาเราเห็นเราต้องเห็นหน้าก่อน เราต้องได้มองตาได้สบตานะครับ เราถึงจะอยากไป contact ต่อกับเขานะครับ อยากเข้าไป เพราะฉะนั้น ร้านค้าก็เหมือนกัน Windows Display เนี่ยก็เหมือนหน้าตาของร้านนะครับ ที่ทำให้เราเห็น รูปแบบของสินค้านะครับ เพราะฉะนั้น Windows Display เนี่ยเวลาทำก็ต้อง ให้แสดงถึง ความเป็น เอกลักษณ์ของแบรนด์ นะครับ เอกลักษณ์แบรนด์ นะครับ ถ้าบางอย่างก็จะเป็น ถ้าเป็นพูดถึงตัว Product ตัวสินค้าเนี่ยมันก็ต้องสื่อถึงความเป็น Product ถึง ประสิทธิภาพศักยภาพนะครับ หรือภาพลักษณ์เนาะ ภาพลักษณ์ของ Product ภาพลักษณ์ของ Product เพื่อให้ลูกค้าเวลาเดินผ่านหน้าร้านเนี่ย พอเห็นตัว Windows Display เนี่ย จะได้รู้สึกว่า เฮ้ย มันมีอะไรน่าสนใจ เราอยากจะเข้าไป ลองเลือกซื้อสินค้าจน ได้สินค้านั้นออกมานะครับ งั้น Windows Display เนี่ย เราลองดูก่อน มันจะมีแบ่งแยกย่อยได้ 2 ประเภทนะครับ 2 ประเภท แบบแรกคือ Selling Display Selling Display เนี่ยก็คือ Display Windows Display ที่มีการจัด เพื่อบอกกันแบบเหมือนบอกกันตรงๆเลยว่าขายอะไร หน้าตายังไง นะครับ ลักษณะเป็นยังไง เนาะ อย่างเช่นที่เราเห็นทั่วไปในห้างสรรพสินค้าเนี่ยที่จะชอบเอาร้านเสื้อผ้าเนี่ยชอบเอาหุ่นมาตั้ง เอาหุ่นมาตั้งโชว์ใส่เสื้อผ้ายืน ท่าด้วยความทะมัดทะแมงนะครับ ถ้าเป็นเสื้อผ้าผู้ชาย ยืนแบบเท่ๆ ยืนแบบแมนๆ ถ้าเป็นร้านเสื้อผ้าผู้หญิงก็อาจจะแสดงถึงความมั่นใจในเสื้อผ้าในตัว product นั้นนะครับ ก็คือขายตรงๆเลย อย่างเช่นพวกอีกอย่างหนึ่งก็คือร้านเฟอร์นิเจอร์นะครับ ก็คือเราก็จำลองใน Windows Display นั้นนะ ให้เหมือนแบบห้องสักห้องหนึ่ง พื้นที่สักพื้นที่หนึ่งภายในบ้าน นะครับ เพื่อให้เห็นว่า match ของ โซฟาตัวนี้ โคมไฟอันนี้ พื้นพรมแบบนี้มัน มันสร้างบรรยากาศยังไงถ้าเราซื้อเฟอร์นิเจอร์นี้เข้าไปในบ้านของเรานะครับ เพราะนั้นนี่คือ selling display ให้เราเข้าใจก่อน อันที่สองนะครับ อันนี้จะต้องผ่านการกระบวนการคิดหน่อยละ นั่นก็คือ Prestige Display Prestige Display เนี่ยมันเป็น display ที่เราจะต้องใช้กระบวนการคิดของ composition นะครับ มาบวกกับงานดีไซน์เนาะ โดยคิดมาจาก คอนเทนต์ของตัว Product นะครับ เพราะฉะนั้นมันจะยากขึ้นมานิดนึงแหละ อย่างบาง Prestige Display เนี่ย บางอันเนี่ย มันไม่มีตัวสินค้าเลย แต่มันสามารถแสดงออกถึงภาพลักษณ์ของแบรนด์นั้นได้นะครับ ของ Product นั้นได้ เดี๋ยวเราจะมาลองดูทีละเคสกันนะครับ อันแรกครับ Selling Display อ่ะ อันนี้อย่างที่เกริ่นไปเมื่อสักครู่นะครับ อันนี้เป็น Windows Display แบบ Selling เนาะ ร้านนี้ขายเฟอร์นิเจอร์ เพราะนั้นสิ่งที่เขาจะเอามาโชว์เนี่ยก็คือการจัดวางของเฟอร์นิเจอร์ภายในร้าน ภายใน Windows Display นะครับ ตัวนี้เขาต้องการที่จะขายบรรยากาศนะครับ ขายบรรยากาศของ Armchair ว่า Armchair ตัวนี้ไปตั้งอยู่ที่บ้านจะมีบรรยากาศยังไง อ่านหนังสือมีโคมไฟ มีโคมไฟเป็นองค์ประกอบนะครับ มีแจกันอันใหญ่ๆ เพื่อสร้างบรรยากาศให้แสดงออกถึงความผ่อนคลายนะครับ อันนี้เป็น Selling Display ของร้านเฟอร์นิเจอร์ อันที่สองนะครับ อันนี้ตัวอย่างอันที่สอง Selling Display ของร้านเสื้อผ้าผู้ชาย พอเราพูดถึงผู้ชายเนี่ย สีที่มากับคู่กับผู้ชายก็คือแน่นอนมันคือสีดำ สีดำนะครับ องค์ประกอบในงานนะครับ เขาใช้ตัวหุ่นผู้ชายแน่นอนเนาะ เพราะว่าขายเสื้อผ้าผู้ชาย ที่มีลักษณะการยืนแบบทะมัดทะแมงนะครับ ลักษณะการยืนแบบทะมัดทะแมง มองอย่างมุ่งมั่นตรงไปข้างหน้า ซึ่งอันนี้เป็นภาพลักษณ์ของตัวแบรนด์ดีเซลเนาะ นั้นก่อนที่เราจะออกแบบร้านค้าหรือ Windows Display อะไรเนี่ย เราควรจะศึกษา Corporate Identity ของแบรนด์นั้นก่อนนะครับ เพื่อที่เราจะได้เข้าใจถึงสิ่งที่แบรนด์ต้องการจะนำเสนอ เวลาเราทำ Windows Display เนี่ย มันจะได้ชัดเจนและตรงประเด็นมากขึ้นนะครับนี่อันนี้ตัวหุ่น ยืนอย่างมาดมั่นใส่ชุดเสื้อผ้าของดีเซลนะครับ แล้วก็เน้นความเป็น ผู้ชายหน้าตาดี จมูกสันเป็นคม เอาตัวรูปปั้น หน้าคนเข้ามาอีกนะครับ แล้วก็มีการจัด องค์ประกอบแบบ asymmetry นะครับ เพื่อเน้นย้ำถึงความ หนักแน่นนะครับ เพราะว่าองค์ประกอบศิลป์ของการจัดแบบ สมมาตรหรืออสมมาตรเนี่ย สมมาตรหรืออสมมาตรนะครับ ก็คือมันแสดงถึงความหนักแน่นมั่นคงเนาะ อันนี้ก็จะสื่อถึงตัวแบรนด์นะครับ ใน Windows Display แต่ว่าหุ่นใน Windows Display เนี่ยคือมัน เราก็จะมองว่ามันเป็นแค่หุ่นใส่ชุดเฉยๆนะครับ แต่ถ้าเรามองให้ลึกซึ้งเข้าไปเนี่ย จริงๆมันผ่านการกระบวนการคิดด้าน องค์ประกอบของภาพมานะครับ อันต่อมา อันนี้ก็เป็น Selling Display มาดูของผู้หญิงมั่ง นะครับ เมื่อกี้เราบอกไปแล้วว่าสีดำเนี่ยมันคู่กับผู้ชายเนาะ ผู้ชายเท่ๆนะครับ แต่สีดำก็แสดงออกถึงความเป็นผู้หญิงเท่ได้เหมือนกัน นะครับ ในตัว Selling Display เนี่ยใช้หุ่นผู้หญิง หุ่นผู้หญิงนะครับ เห็นตัวทรงเนาะ เป็นหุ่นผู้หญิง นะครับ ที่ดูทะมัดทะแมง ทะมัดทะแมง ถ้าเห็นแล้วก็โอ้โห เหมือนชาวล็อกเลย นะครับ ตัวนี้เป็น Selling Display มันไม่ใช่แค่องค์ประกอบที่ใช้ตัวหุ่นอย่างเดียว เนาะ ถ้าเราลองสังเกตนะครับ มันมีสีดำ สีดำ มีตัวนางแบบ ที่ดูภาพลักษณ์แบบดูเฉียวๆ มั่นๆ นะครับ ดูเป็นชาวร็อก และที่สำคัญมันยัง แอบในตัว Windows Display เนี่ย Selling เนี่ย มันยังแอบ บ่งบอกถึงประสิทธิภาพหรือไลฟ์สไตล์ถ้าเราจะใช้เสื้อผ้าแบรนด์นี้ใส่เสื้อผ้าแบรนด์นี้นะครับ อันดับแรกนี่ เห็นพวกหุ่นเล็กๆพวกนี้ไหม นะครับ มันมีอิริยาบถท่าทางต่างๆเนี่ยเป็นองค์ประกอบภายในงานเต็มไปหมดเลย เนาะด้วยอิริยาบถต่างๆ ทั้งแบบเหมือนหูเหมือนเต้นยิมนาสติกกระโดดตีลังกาถ่างขาฉีกขา นะครับ นั่นมัน แอบบอกถึงประสิทธิภาพของตัว Product เนาะว่าถ้าเราใส่ชุดเนี่ย มันจะสามารถ ทำให้เราทำท่วงท่าต่างๆได้อย่างสบาย นะครับ อันนี้ก็เป็นตัวอย่าง Selling Display เนาะว่าเราไม่ได้แค่เอาหุ่นวางเฉยๆแต่เรามีการจัดองค์ประกอบนะครับ ภาพนี้เป็นภาพขาวดำแดงมีเส้นแดงด้วยเนาะก็ยิ่งแสดงออกถึงความรุนแรงของผู้หญิง ที่ใช้เสื้อผ้าแบรนด์นี้ ตัวหุ่นนะครับ หุ่นที่เป็นตัวจุดเด่นเนี่ยเขาใช้สีโครเมียมดูเงินๆเนาะก็ให้รู้สึกถึงความเป็น คนทันสมัย นะครับ นั้นเวลาเราไปดู Windows Display เนี่ยบางทีอาจจะต้องแบบคิดตาม ด้วยเนาะเพราะเราจะออกแบบ Windows Display ให้มันดูน่าสนใจ นะครับ แบบต่อมา Selling Display แบบที่2 Prestige Display ครับผม Prestige Display เนี่ยมันคือ Display ที่เราจะต้องใช้ ทั้ง เอาแบบคนออกแบบก่อนนะ ประสบการณ์นะครับ คอนเทนต์ของ Product เนาะว่าต้องการจะสื่อถึงอะไร นะครับ แล้วก็องค์ประกอบศิลป์ มาแสดงออกในงาน เพื่อที่จะ ทำให้ เกิดภาพ จำใหม่ๆให้กับคนดู แล้วก็สร้างความจุดสนใจ ความน่าสนใจ นะครับ อย่างเช่นแบรนด์นี้ Cartier ถ้าเราเห็นเราก็รู้ละเราเห็นแบรนด์บางคนเขาก็รู้จักแล้วครับว่าแบรนด์ Cartier คือแบรนด์ขาย เครื่องประดับที่มีราคาแพงนะครับ แต่ในตัว Windows Display เนี่ย เราไม่เห็นตัว Product ของเขาเลย ผมชอบตัว Windows Display อันนี้มากเลย เพราะว่ามันเป็นตัวอย่างที่ดีเนาะ เป็นเคสที่ดี นะครับ ไม่มีตัว Product อยู่ในงานเลย แต่เราเห็นปุ๊บเรารู้เลยว่ามันแพง นะครับ มาลองวิเคราะห์กันว่าเพราะอะไรบ้าง อันดับแรก สีแดง แดงสดเลยนะครับ สีดำ กล่อง ซึ่งกล่องเนี่ยเราเห็นแล้วมันไม่ใช่กล่องของขวัญน่ะ มันไม่ใช่กล่องธรรมดา แต่ลักษณะรูปลักษณ์มันเห็นแล้วมันคือกล่องใส่เครื่องประดับ มีตัวเพชรนะครับ อยู่ข้างใน ซึ่งมันก็ไม่ใช่ของจริงอะเนาะ มันไม่ใช่ product จริง มันไม่ใช่แหวนเพชร Cartier นะครับ แต่มันแสดงออกให้เห็นว่าในกล่องเนี่ยมันเป็นของมีค่า นะครับ เนี่ยในองค์ประกอบที่ชี้เนี่ยครับมันแสดงออกถึงความหรูหรา นะครับ ดูมีราคาแพงนะครับ แต่แค่นั้นมันยังไม่พอ แต่ใน Windows Display เนี่ย มันยังบ่งบอกถึงตัวลูกค้าด้วยว่าลูกค้าที่จะใช้แบรนด์เนี่ย มันแสดงออกถึง identity ยังไงนะครับ กล่องของขวัญสีแดง ที่อยู่ตรงนี้เราเห็นเป็นกล่องเนาะ เห็นเป็นกล่อง กล่องลักษณะสีแดงๆ นะครับ ถูกจัดวางเรียงกันให้มีลักษณะเหมือนกับ เมือง มีเสืออยู่หนึ่งตัว มีเสืออยู่หนึ่งตัว ซึ่งเสือทำท่าลักษณะเนี่ย นะครับ เราก็รู้ได้ทันทีว่าเสือเขากำลังจะ ล่าเหยื่อ ซึ่งเหยื่อนั่นก็คือนี่ แบรนด์ Cartier นะครับ เสือตัวนี้มีลักษณะทรวดทรงที่โค้งเว้านะครับ เพราะนั้น สื่อถึงได้ว่าเป็นเสือเพศเมีย เพศเมียไม่พอ วัสดุผิวของตัวเสือตัวนี้เป็นสีทองมันเงาแสดงถึงความรวยครับผม ปกติเสืออยู่ในป่าเนาะแต่ว่าองค์ประกอบตรงนี้ที่เขาทำเนี่ยให้มันลักษณะเหมือนเมืองเพราะฉะนั้นเสือตัวนี้อยู่ในเมือง เพราะฉะนั้นเสือตัวนี้แทนค่าได้กับผู้หญิงนักล่านะครับ ที่มีความอยากได้ความหรูหรา และเป็นผู้หญิงในเมืองด้วย ผู้หญิงในเมืองนะครับ และนี่เป็นองค์ประกอบที่แบบไม่ได้ใช้ตัว Product ในงานเลย แต่แสดงออกถึงภาพลักษณ์ทั้ง Corporate Identity และตัว Product ความแพงความหรูหราของ Product และสื่อถึงตัวลูกค้าที่จะมาใช้แบรนด์นี้ด้วยนะครับ เป็น Creative Display นะครับ เพราะฉะนั้นอันที่สอง อันนี้ตัวอย่างอันที่สอง พอเห็นอันนี้รู้เลยว่าขายเสื้อผ้า เพราะมันมีหุ่น มีหุ่นใส่ชุดอยู่นะครับ แต่มีตัวเดียว มีหนึ่งตัว ถ้าเรามองเผินๆอาจจะคิดว่าเป็น selling เนาะ แต่พอมันมีตัวเดียวเนี่ย แบบ เอ๊ะ เขาต้องการจะสื่ออะไรนะครับ เสื้อนี้เป็นชุดของคนวัยทำงานนะครับ วัยทำงาน ถามว่ารู้ นอกจากชุด เอ้ย มันดูเป็นชุดเดรส แล้วทำไมคิดว่าเป็นวัยทำงานล่ะ องค์ประกอบที่เกิดขึ้นภายในภาพนะครับ นั่นก็คือสีเหลืองอันนี้ที่มีความโค้งๆพลิ้วๆ ที่ล้อไปกับความพลิ้วของเสื้อนะครับ เหมือนกันพลิ้ว เพราะฉะนั้นแสดงออกถึงตัวภาพลักษณ์ของตัว Product นะครับ ว่าตัว Product เนี่ยมันมีความเบา สบาย พลิ้วนะครับ อันนี้สีเหลืองตรงนี้แทนค่าของความเป็นกระดาษเนาะ ภาพจำของเราเนี่ยเวลาเราเห็นอะไรแบบเนี้ยว่าคนที่จะทำกระดาษปลิวว่อนเนี่ยเห็นในหนังอยู่บ่อยๆนะมันเป็นภาพของพนักงานออฟฟิศนะครับ เป็นภาพของภาพจำของพนักงานออฟฟิศ เพราะฉะนั้นตัว Windows Display เนี่ยมันบ่งบอกว่าลูกค้าประเภทไหนจะเหมาะกับเขานะครับ ต้องเป็นคนมีความมั่นใจด้วย เพราะว่าถึงขนาดแบบกระดาษปลิวแต่ก็ยังยืนได้อย่างมาดมั่นนะครับ องค์ประกอบศิลป์ที่เกิดภายในงาน Asymmetry อีกแล้วนะครับ เพราะว่ามันแสดงถึงความมั่นคง มั่นใจนะครับ มุมมองภายในภาพ นี่เป็นแบบนี้ อ๋อ นั่น อันนี้เป็น center สิ่งที่เกิดขึ้นเป็น asymmetry นะครับ นี่ก็เป็นตัวอย่างของการจัด Windows Display แบบ Prestige ที่ให้รู้สึกแล้ว แสดงออกถึงตัวภาพลักษณ์ของผลิตภัณฑ์นะครับ รวมไปถึงสื่อถึงตัวผู้ใช้ด้วย อันสุดท้ายครับ อันนี้ เราแทบมองไม่เห็น product เลย แต่ว่าน่าจะมีคนตาดีเห็นแล้วแหละว่ามันคืออะไรนะครับ พอเห็นแบบนี้ถ้าเรามองเผินๆเนาะ ถ้าเราไม่เห็นชื่อป้ายร้านนะ เราจะคิดว่า Windows Display นี้ขายเสื้อผ้านะครับ แต่จริงๆไม่ใช่ นะครับ แบรนด์นี้ขายกระเป๋า หลุยส์วิกตอง แบรนด์หลุยส์วิกตองเนี่ยเป็นแบรนด์ที่มีมาอย่างยาวนานใช่ไหมครับ ยาวนาน สื่อได้ถึงตัวโครงกระดูกไดโนเสาร์ เนาะ แถมไดโนเสาร์ตัวนี้ไม่ใช่ไดโนเสาร์ธรรมดา เป็นไดโนเสาร์ที่รวย เพราะว่า สีทอง มันเงา นะครับ องค์ประกอบในภาพเนี่ย มันแสดงออกถึงความหรูหราไปหมดเลย นะ นอกจากตัวไดโนเสาร์สีทอง ถือกระเป๋าหลุย นะครับ กรอบนี้สีเหลืองทองนะครับ ผ้าบุ background ที่มีลักษณะถึงความ luxury นะ เป็นแบบดึงกระดุมนะครับ บุ่มลงไป เราเห็นงานแบบนี้ในลักษณะของงานพวกงานคลาสสิก นะครับ งาน luxury คลาสสิกอยู่แล้วเนาะ แล้วก็ไดโนเสาร์ตัวเนี้ยเป็นไดโนเสาร์เพศเมีย ถามว่ารู้ได้ไง ถ้าเรามององค์ประกอบนะครับ นอกจากความเป็น โค้งเว้าของงานแล้วนะครับ ของตัวไดโนเสาร์แล้ว นี่ ไดโนเสาร์ใส่ส้นสูงครับ เนาะ เพราะฉะนั้นตัวนี้เป็นตัวแทนของ ผู้หญิง ที่ชอบความคลาสสิกของแบรนด์หลุยส์วิกตอง นะครับ ที่ต้องโหต้องมีความแบบหรูหรา luxury แบรนด์นี้มีมายาวนะอย่างยาวนานนะครับ พอมีความยาวนาน เพราะฉะนั้นคอนเทนต์ที่เกิดขึ้นในงานนี้นะครับ คอนเทนต์ที่จะเป็น keyword ในการออกแบบ ก็จะมีคลาสสิก นะครับ มีมาอย่างยาวนาน ความหรูหรา เนาะ แล้วก็ ผู้หญิง ก็เลยกลายเป็น Windows Display นี้นะครับ ที่มาพูดถึงการสังเกตเคสแบบนี้เพราะว่าอยากให้ทุกคนไปลองสังเกต Windows Display ต่างๆดู หรือเราไปดูร้านของตัวเองร้านใกล้บ้านเนี่ยครับว่าเรามีการจัด Windows Display แบบไหน เนาะก็เลือกใช้ให้ถูกให้เหมาะกับ ภาพลักษณ์ของสินค้าของเรา หาคอนเทนต์ที่นำไปสู่คีย์เวิร์ด นะครับ เพื่อที่เราได้ออกแบบ Windows Display เพื่อที่จะดึงดูดสามารถดึงดูดลูกค้าได้ เนาะพอเห็นแบบนี้อะมันก็ดูน่าดึงดูดนะครับ นั้นก็วันนี้ก็ขออนุญาตจบแต่เพียงเท่านี้เดี๋ยวค่อยมาต่อกันในเรื่องถัดไป ครับผมวันนี้สวัสดีครับ